ตำนานเรื่องเล่า หลวงปู่ภู จันทเกสโร พระครูธรรมานุกูล วัดอินทรวิหาร กรุงเทพมหานคร ศิษย์เอก ผู้สืบสายพุทธาคม จากสมเด็จโต พรหมรังสี ในบันทึกของผู้รู้และในคำเล่าขานของชาวบางขุนพรหม ชื่อของหลวงปู่ภู จันทเกสโร คือหนึ่งในตำนานที่ยังเปล่งประกาย ด้วยความเข้มขลัง พุทธาคมล้ำลึก และบุญบารมีที่สืบทอดจาก สมเด็จพระพุทธาจารย์ พรหมรังสี ผู้เป็นอาจารย์ของท่านโดยตรง หลวงปู่ภูได้รับการยกย่องว่าเป็นศิษย์เอกแห่งสายสมเด็จโต ผู้สืบวิชาคงกระพันชาตรี มหาอุด เมตตาอธิษฐาน และเป็นหนึ่งในเกจิยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น ที่ชาวเมืองนับถือมากที่สุด จุดเริ่มต้นแห่งตำนาน ศิษย์ผู้ภักดีต่อสมเด็จโต หลวงปู่ภูเป็นชาวจังหวัดนครราชสีมา บวชตั้งแต่วัยหนุ่ม ภายหลังออกธุดงค์เข้ามาในกรุงเทพ และได้ฝากตัวเป็นศิษย์ของสมเด็จโต ผู้เฒ่ารุ่นก่อนเล่าว่า สมเด็จโตเมตตาท่านมาก ถึงขั้นให้เข้าถึงตำราพระเวทที่ไม่ค่อยถ่ายทอดให้ใคร ท่านมักกล่าวว่า ข้าศึกษาวิชากับท่านสมเด็จโต ไม่ใช่เพื่อโอ้อวด แต่เพื่อช่วยคน นี่จึงเป็นที่มาว่าทำไมหลวงปู่ภูจึงมีชื่อเสียงด้านเมตตาบารมีมาก วิชามหาอุด กระสุนยิงไม่ออก ยิงออกไม่ถูก ในหนึ่งในวิชาสำคัญที่หลวงปู่ภูได้รับสืบทอดคือ วิชามหาอุดแบบโบราณของสมเด็จโต มีเรื่องเล่าว่าในสมัยรัชกาลที่ห้า ทหารบางนายต้องการทดสอบพุทธคุณหลวงปู่ จึงขอนำปืนยิงสาธิต ท่านเพียงยิ้มและบอกว่า อย่าลอง ของมันแรง เดี๋ยวเจ้าได้ทำกรรมใหญ่ แต่เมื่อเขาดื้อจะลอง ก็พบว่า ปืนลั่นไม่ออกแม้แต่นัดเดียว ทั้งที่ตรวจกลไกแล้ว ปกติดีทุกอย่าง เมื่อวางปืนลง กระสุนกลับหลุดออกมาเองอย่างน่าอัศจรรย์ ทหารผู้นั้นถึงกับคุกเข่าไหว้ เพราะรู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา ตำนานเมตตา วิชาละลายโทสะ หลวงปู่ภูไม่ได้มีชื่อเสียงเพียงทางคงกระพัน แต่ยังมีบารมีด้านเมตตาอย่างลึกซึ้ง เรื่องเล่าว่ามีชายหนุ่มที่โมโหจนคลุ้มคลั่ง ตั้งใจจะทำร้ายคนในบ้าน ญาติจึงรีบนำตัวมาหาท่าน หลวงปู่ภูเพียงมองหน้า แล้วบริกรรมคาถาเบาๆ ชายหนุ่มที่กลัวจัด กลับนิ่งเงียบเหมือนควันดับไฟ เขาเล่าว่าตนรู้สึกเหมือนมีมืออุ่นๆวางบนไหล่ และความโกรธทั้งหมดละลายไปในทันที เรื่องนี้ทำให้ท่านถูกเรียกว่า หลวงปู่พูดดับไฟโทสะ วัตถุมงคล เลิศทางคงกระพันและเมตตามหานิยม พระเครื่องของหลวงปู่ภูจัดอยู่ในกลุ่ม สายสมเด็จโต วัดอินทรวิหาร มีเอกลักษณ์คือ พุทธคุณแรงทั้งสามประการ คงกระพันชาตรี เชื่อว่าปืนมีดไม่เข้า เมื่อใส่พระที่ท่านปลุกเสก เมตตามหานิยม เหมาะสำหรับผู้ค้าขาย ผู้เจรจาต่อรอง มหาอุดแคล้วคลาด ป้องกันเหตุร้าย ปืนไม่ลั่น ศัตรูทำร้ายไม่ได้ พระที่โด่งดังของท่านเช่น พระสมเด็จรุ่นหลังพิมพ์ต่างๆ ผ้ายันเมตตา ตะกรุดมหาอุด สีพึ่งเมตตา ในหมู่นักสะสมถือว่า พระหลวงปู่ภูเป็น ของดีที่มีประสบการณ์มากที่สุดของวัดอินทระ หลวงปู่ภูศิษย์แท้ สมเด็จแท้ แม้ชื่อเสียงท่านจะดัง แต่หลวงปู่ภูยังคงใช้ชีวิตเรียบง่าย ฉันมื้อเดียว เดินธุดงค์ และอบรมญาติโยมด้วยคำสอนง่ายๆ เช่น ศีลคือเกราะ เมตตาคืออาวุธ ทำดีไว้เถิด จะไม่ต้องพึ่งเวท นี่คือเหตุผลที่แม้เวลาจะผ่านไปหลายชั่วอายุคน ผู้คนยังคงพูดถึงหลวงปู่ภูด้วยความเคารพศรัทธาไม่เสื่อมคลาย